พี่พี่เนี่ยรถรุ่นอะไรเนี่ยพี่
อันนี้เหรอ
ใช่พี่
อันนี้คือราชา เอ ที วี เลยนะ หายากมากในไทย
เว้ย ใช่เหรอพี่
มีแค่สิบนิดๆในไทยแค่นั้นเอง
อืม
คันนี้คือ YAMAHA BANSHEE สามห้าศูนย์ เป็นรถ Yamaha สองจังหวะสองสูบอ๋อที่สุดเลยนะคันนี้ อ่ะ
โอ้ยและนี่ใช้ระบบหม้อน้ำเลยเหรอพี่
ใช่ นี่ก็กำลังเติมน้ำยาหล่อเย็นเลย ก็เมื่อคืนเราลื้อชุดคลัตช์ไปนะ ก็ เดี๋ยวจะติดเครื่อง ลองดูว่าคลัตช์มันทำงานปกติหรือเปล่า ก็
อืม
เป็น อี พี สาม ดูรถยกล้ออ่ากับ YAMAHA BANSHEE อันนี้เป็นลูกชายของผมเองนะครับ รักมากเป็นรถในฝันที่ผมใฝ่ฝันมานาน แล้วก็ได้ครอบครองสักทีหนึ่งนะ คันนี้บอกเลยว่า มาเนี่ยไม่ค่อยสวยนะ เดี๋ยวยกรูปไปดูไม่ค่อยสวยเลย เดี๋ยวเติมน้ำยาก่อน
และไอ้ท่อนี่ ยี่ห้ออะไรเนี่ยพี่
ยี่ห้อเหรอตรงเลยนี่ยี่ห้อเลย เอฟเอ็มเอฟ
F M
ใช่
อืม
ฟูนะ ฟูเลย ยันปลาย แต่ช่วงนี้ก็มีรอยซ่อมนิดหน่อยเดี๋ยวผมต้องแก้อะไรเงี้ย
อืม
ก็คือมันเป็นท่อมันเป็นท่อสูตรอ่ะพูดง่ายๆมันเป็นท่อสูตรท่อสำเร็จรูปของเอ่อยามาฮ่าเบนชี่เลย
โอ้โหตรงรุ่นเลยเหรอ่ะพี่
ตรงรุ่นแต่คันนี้มือสองมือสามสามมือ มือสองเมืองนอก แล้วก็มาอยู่กับพี่เพชรยกล้อนะฮะแล้วก็เราก็ซื้อรถต่อมานะครับแต่ไม่ใช่คันนี้นะคันนี้รถผมเอออะไรคันนึงก็กำลังจะทำเหมือนกันเครื่องอยู่นู่น
อ่าฮะ
นี่คือเครื่องบัญชีนะสองสูบ แล้วทำแล้วมันก็จะขาวสวยแบบนี้เลยมาดูทุกคนนี่ เนี่ยเราต้องแกะยิงทรายเคลียร์ผิวหมดเลยนี่คือเดิมๆ standard นะแค่ เขาเรียกอะไร restore แค่นั้นเองทำขึ้นมาให้มันให้มันสวยมันสะอาดแค่นั้นเอง สองคาบูนี่ก็คาบูเดิมยังไม่ได้ยิงทรายเลย ทุกอย่างเดิมๆหมดยังไม่ได้แบบยังไม่ได้โมยังไม่ได้ปรับแต่งเครื่องเดิมๆนะมีแค่ท่ออย่างเดียวอันเนี้ย
แล้วเรื่องขนาดล้ออะพี่ขนาดล้อหน้าล้อหลังมันเป็นยังไงพี่
อ๋อ
ขนาดเท่าไหร่ครับ
อ๋อ ล้อหน้าล้อหลังเหรอ ล้อเนี่ยมันจะไม่เท่ากัน
ใช่
ล้อหน้าเนี่ย
อ่าฮะ
เอ ที วี เนี่ย ก็มีหลายคนถามกันนะเฮ้ยทำไม ล้อหน้าทำไมมันเล็กอ่ะทำไมไม่เท่าล้อหลังอ่ะมันมีเหตุผลของเขานะครับตั้งแต่รถโบราณแล้วล้อหน้าเนี่ยสเปคยางเนี่ย จะแคบกว่า สูงกว่า แล้วก็ตัวล้อจะขนาดไม่เท่ากันด้านหน้าเนี่ยใหญ่กว่าด้านหลังจะเล็กกว่า เหมือนรถวิบากเลยวิบากล้อหน้ารถสูตรก็ยี่สิบเอ็ด
อืม
ล้อหน้ายี่สิบเอ็ดใช่ป่ะหลังก็เท่าไหร่วะยี่สิบเอ็ดสิบเก้าอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ อ๋อ
คือมันจะไม่เท่ากันส่วน เอ ที วี เนี่ยด้านหน้าเนี่ยมันจะขนาดสิบนิ้ว ล้อหน้าสิบนิ้วนะ แล้วก็ล้อหลังเนี่ยจะขนาดแค่เก้านิ้วอ่ะลดลงมาแต่ยางใหญ่ๆ อ่ะอันนี้ผมใส่ยางทางเรียบไว้
ผมผมอยากฟังเสียงนะพี่
เฮ้ยได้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  อันนี้บอกเลยว่าสตาร์ททีเดียวติดนะ จริง
เครื่องเย็นๆเงี้ยนะพี่
เย็นๆเลยไม่จะคุยนี่คือเดิมๆไม่ได้ปรับแต่งเลยเพิ่งจะเปลี่ยนชุดคลัตช์เนี่ยนี่คือเดิมๆลูกเดิม ไม่มีการเปิดมีการแยงคือเดิมๆจริงเลย standard นะ
อืม โอ้ยลีดเดิม
เดิมหมดเดิมหมด มีแค่ท่อเนี่ยนะ
โอ้นี่ท่อนี่เย็นๆเลยนะพี่
ใช่ส่วนพักเท้าฝั่งเนี้ย เอาไปทำสี powder coat ใหม่เพราะว่าเดิมมันมามันมีรอยชนกระแทกฝั่งนี้มามันงอ
อืม
เราก็เลยดัดดัดเสร็จมันก็เราไปทำสีเสร็จเราไปดัดไงจริงๆไม่ต้องดัดก่อนทำสีก็เลยทำสีรอบหนึ่งมามาดูท่อนี่
อ๋อ
เครื่องเย็นๆเลยนะนี่จับให้ดูเลยเย็นๆเลยเย็นเจี๊ยบๆเลยอ่ะดูเครื่องอ่ะเย็นๆเลยนะ ทีเดียวติดการันตีอ่ะมาดู ถ้าไม่ติดนี่เขินเลยนะ
<laughs> มันต้องติดดิพี่
ติดติดติดอยู่แล้ว
อุ้ย ของแท้อะพี่ทีเดียวติด
มา ไม่ตัดต่อของจริงนี่จับเลยนี่เจ็บเจี๊ยบ ไม่มีการตัดต่อ เรียวๆเลย เอ๊
โอ้ย
ดูเสร็จเดี๋ยวเราไปยกล้อกัน
เสียงโคตรเพราะเลยพี่
เออจริงๆดับเครื่องก่อนนะหนูหูที่หมายเลยจริงๆนะคือมันมันไม่พร้อมที่ยกหรอกเพราะว่ารถรถมันแรงผมก็ไม่ค่อยคุ้นชินกับกับรถแรงๆแบบนี้นะมันยกค่อนข้างอันตราย
อืม
เบรกหน้าไม่มีเพราะว่ายังไม่ได้ซื้อปั๊มใส่เนี่ยอยู่ในสาย
โอ้โห
เบรกอ่าตัวพักเท้าหลังก็ไม่ได้ใส่ไม่มีที่เหยียบคอยให้ให้คอยเหยียบเบรก แต่ ช่องเรามันชื่อว่าอะไรนะ
ดูรถยกล้อ
อ่ะมันก็ต้องยกใช่ไหม ถ้าดูแล้วมันก็ต้องยกไงไม่งั้นมันจะไม่
ใช่พี่
ไม่ได้ไงโอเคเดี๋ยวเรายกแล้วกัน
อ่า
ลองแบบขอจะขอแบบว่าแค่เบาๆพอนะขอให้ยกสักเติร์ดเติร์ดเติร์ดพอแค่นี้พอนะเดี๋ยวประกอบเสร็จเดี๋ยวรับรองเลยว่าจะมายกให้ดูแบบสุดจูใจเลยโอเคเดี๋ยวไปยกล้อกัน
ผม
go
浪奔，浪流，万里。
ไม่ไม่ไม่คือพี่พี่พี่ทำเพื่ออะไร
ฮะ
ไม่มันจะเย็นแล้วพี่เดี๋ยวมัน
เอาก็ slow เดินเดิน slow slow ไง
เดี๋ยว
แล้วใส่เอฟเฟกต์อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะไม่ได้ถ่ายพี่มันมันจะเย็นแล้ว
เอา เอามันเท่ไงก็จะเท่ขอเท่นิดนึงดิ เท่หน่อยไม่ได้นะมันบ่นเว้ย
แสงมันจะหมดไหมพี่
โอเคโอเคโอเคอย่าลืมใส่เอฟเฟกต์กับเท่ๆมาด้วย
浪奔，浪流。
เอาพอแล้วไอ้เหี้ย เดี๋ยวจะมืดจะว่าแหละ
ใช่พี่มันจะมืดแล้วนะ
ดิบๆเลยแบบนี้แหละไม่ต้องประกอบ อ้าวหรือเปิด off run โอ้ ยอมยอมครั้งนี้บอกว่าเลยว่า ยกได้แค่นี้จริงๆเพราะว่า ไม่กล้ายกว่ะโคตรน่ากลัวเลยทุกคนแล้วแม่ง
โอ้แม่ง โคตรแรงอ่ะ
หัวใจหัวใจจะตะตุ่ม มันจะไงจริงๆเพราะว่าอะไรเพราะอะไรมันดูนี่อย่างที่บอกเลยที่เปิดคลิปมานะเนี่ย มันไม่มีที่เหยียบไม่มีพักเท้าเหยียบเพื่อจะประคองเบรกหลังเบรกหน้าก็ไม่มีมีแค่เบรกหลังก็ไม่มีที่เหยียบ คือมันจะหงายก็หงายเลยแล้วแม่งโคตรแรง
ใช่พี่แม่งแรงจัดอ่ะ
โอ้ เรายังเหวอเลยก็คือแม่งคลัตช์ใหม่ด้วยทุกคนคลัตช์ใหม่บวกกับรถแม่งแรงอ่ะทุกคนรถมันแรงแรงตั้งแต่เกิดอ่ะด้วยท่อแม่งโคตรแรงเลยไม่กล้าอ่ะเอาเป็นว่าคลิปนี้นะต้องกราบขออภัยด้วยนะที่ยกแบบว่าแหม ยกไม่ได้นะก็ไม่เป็นไรเดี๋ยว ผมเสร็จสมบูรณ์ก่อนนะมีพักเท้าให้เหยียบแล้วมีเบรกให้จับแล้วเดี๋ยวมายกให้ดูกันผมยกให้ได้นอนนะถ้าใครชอบไปลืมกดไลค์กดติดตามช่องดูรถยกล้อนะฮะเป็น อี พี สามนะครับผมก็ขอบคุณที่เข้ามาชมและกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับสวัสดีครับ เจอกันใหม่ อี พี หน้าฮะ